สวัสดีครับมาพ้อกันอีกนะครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ มารีวิวนะครับพามาเบิงนะครับ บอน นาด่างนะครับที่เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเป็นจังไดนะครับที่ว่าด่างเกียบฮาบนะครับที่ผมมาถ่ายไว้ ในคลิป ที่ผ่านมานะครับนี่ครับ ใบที่ไปพ้อมานะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิป แรกๆก็สิพอเห็นแล้วนะครับ นี่เป็นด่าง เกือบฮาบนะครับ ที่เพิ่น เป็นหลอดเป็นใบขึ้นมาใหม่นี่สิเป็นคือ ใบนี้บอนะครับก็เลยมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ที่แรกนะครับที่แรกเพิ่นแท่งขึ้นมาใหม่ก็ตกใจอยู่นะครับว่า เพิ่นสิเป็นใบเขียวเบิดเลยนะครับนี่ครับที่เป็นใบเขียวเบิดเลยคิดว่าบ่น่าจะด่างกลับมาแล้วนะครับ ผมก็เลยเลี้ยงไว้ไปอีกนะครับ เลี้ยงไว้ไปอีกนะครับใบที่เพิ่นแท่งขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบเขียวแทบจะบ่มีเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ รอบนี้เกินฮาบเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับนะครับแต่เพิ่นได้ด่างนะครับ ก้านเพิ่นนะครับก้านเพิ่นก็จะเป็นสองสีคือเก่านะครับ ก้านจะเป็นสองสีนะครับพี่น้องนะครับสิเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับจะเป็นสองสี นับ ลายนะครับจะเป็นสองสี คือกันกับต้นนี้แหละนะครับ จะเป็นสองสีคือกันกับต้น ที่เป็นเพิ่นด่างก่อนนี่นะครับมันจะเป็นสองสีชัดเจนนะครับตัวนี้เพิ่นออกมาเป็นสองสีคือกันนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ จะเป็นคือตอน ใบแรกๆนะครับ ใบที่สองต่อจากนะครับต่อจากด่างมานี่ เป็นเขียวเบิดเลยนะครับตกใจอยู่นะครับว่า คิดว่าเพิ่นสีด่างอีกบ่นะครับ ก็เลยเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ผลปรากฏว่านะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นใบที่3นะครับที่เพิ่นแท่งหลอดขึ้นมาใหม่นะครับกลับมาด่างอีกนะครับ กลับมาด่างอีกรอบหนึ่ง นะครับ ด่างรอบนี้นะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง สวยงามนะครับสวยงามกว่าเก่าอีกนะครับ สำหรับใบเขียวนะครับผมก็เลยว่าฉีดตัดออก เป็นแบบ ไล่นะครับไล่ด่างออกมานะครับ ตัดเขียวไล่ด่างอีกนะครับผมว่าใบนี้ผมฉีดตัดออกนะครับเป็นใบที่2นี่นะครับใบที่3มันขึ้นมาใหม่นี่ก็คือเป็นด่างนะครับผมฉีดตัดตัวเขียวออกก่อนนะครับ เทียเพิ่นแท่งหลอดขึ้นมาใหม่ เพิ่นฉี ด่างบอนะครับเพิ่นฉีด่างอีกบอนะครับ เพราะว่าผมฉีดตัดออกเพราะว่าตัวนี้นี่มันเป็นเขียวเบิดนะครับ แต่ว่าแท่งตัวแท่งหลอดตัวแท่งใบออกมาใหม่นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด่างสวยนะครับเกินคาดอยู่นะครับผมก็เลยว่าจิตัดเขียวไล่ด่างออกนะครับจิตัด ตัวที่มันออกมาเป็นเขียวนี่ผมจะตัดออก นะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับนี่ครับ สำหรับใบแรกๆนะครับ ใบแรกที่ได้มาด่างสวยนะครับ ใบแรกได้มาด่างสวยนะครับใบที่สองนะครับมาลุ่นผมมาลุ่น กลายเป็นเขียวนะครับ เลี้ยงไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเป็นแท่งหลอดขึ้นมานะครับกลับมาด่างอีกนะครับ ผมก็เลยว่าสิตัดนะครับสิตัดใบนะครับใบเขียวออกก้านเขียวออก สิไล่ด่างออกมา ถามมาลุ้นกันว่าหลอดที่ขึ้นมาใหม่นี่เพิ่นสิด่างอีกบ่นะครับพอสิตัดก้านใบเขียวออกไปเลยนะครับสิไล่ด่างออกมานะครับ ด่างซุ้มนี่เพิ่นสิเป็นด่าง เป็นสองสีนะครับด่างยันก้านนะครับก้านเพิ่นสิขึ้นมาแท่งขึ้นมานี่ ก้านกับด่างคนละเคิงคนละไฟเลยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นด่างสวยนะครับ นี่แหละครับที่เป็นด่างลักษณะนี้แหละนะครับ ด่างเกินนะครับ เห็นนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงซ้ำนี้แหล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ